สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ วันนี้เราอยู่ในเกม onmyoji arena นะครับนะ มาถึงปุ๊บก็มีตัวใหม่เลยยังไงล่ะฮะ <laughs> มีตัวใหม่เข้ามาเลยเหรอ บักคุมังอะใช่ไหมมันดอเด็กหรือคอควายวะเนี่ย แล้วมันเป็นผู้ชายอะไอ้หน้าหล่อนี่มันเป็นผู้ชาย <laughs> ไม่เอาอะเราไม่เล่น เออเราไม่เล่นเฮ้ยแต่วันนี้มีน้อง request มานะตัวหนึ่งนะ ก็คืออาชูร่านะครับนะ ซื้อมาเล่นแล้วนะ แพ้บ้างชนะบ้าง <laughs> คือบางตามันก็เก่งอะบางตาแม่งก็สู้ไม่ได้เลย <laughs> ล่าสุดโดนไอ้อะไรวะ ตัวน้องซาโตริแม่งไล่ทุบ <laughs> สู้ไม่ได้เลยโดนหวด โอเค วันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับสำหรับตัวอาชูร่านะครับนะ เห็นน้องเขาบอกว่าชอบตอนผมทำประวัติตัวละครนะครับนะ ก็อยากได้ก็อยากฟังประวัติตัวละครอาชูร่าด้วยนะครับนะ โอเค เดี๋ยวจัดไปวันนี้นะครับ โอเคช่วงนี้ ในทาง YouTube ผมอาจจะเงียบๆไปสักหน่อยนะ เพราะว่าทั้งคอมทั้งโทรศัพท์ผมมันค่อนข้างจะเริ่มแก่แล้วสุขภาพไม่ดี <laughs> โอเคเดี๋ยวเลือกก่อนไป top lane ฮะ แล้วก็เอา rune มาด้วยเพราะว่ารอบแล้วผมไปป่านะครับเพราะมันไม่มีคนป่าไงแล้วก็แพ้ไม่เป็นไรตามระเบียบ <laughs> นะอย่างที่บอกครับช่วงนี้ใน YouTube ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงนะครับว่างๆนะครับ เพราะว่า สุขภาพคอมกับโทรศัพท์มันไม่ค่อยดีแล้วอะโทรศัพท์ตอนนี้ก็เล่นเล่นแล้วเริ่มกระตุกกระตุกแล้วเริ่มหน่วงๆส่วนในคอมก็เริ่มไปแล้วเหมือนกันนะไฟล์ที่อัดมาเริ่ม lag เริ่มกระตุก <laughs> ก็เลยโอเคอ่ะพักไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แต่คิดว่ามีแผนจะซื้อคอมใหม่ภายใน อย่างช้าสุดน่าจะสิ้นเดือนหน้านะครับ ก็คือกรกฎาสิ้นเดือนกรกฎานะครับ คิดว่าน่าจะ ได้นะในช่วงนั้น คิดว่าต้องดูงบก่อน <laughs> ต้องดูงบก่อนนะครับนะก็อย่างว่าแหละครับนะช่วงนี้อาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวใน YouTube เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากไปติดตามผม หรือว่าอยากจะได้ข่าวสารเพิ่มเติมก็สามารถไปติดตามได้ทางเพจนะลิ้นมันพันช่วงเนี้ย <laughs> โอเคก็ฝากไปติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ไป go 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 มาแล้ว เดี๋ยวรอ skill มาครบ 3 อันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยอธิบายจะได้เห็นภาพแล้วก็อธิบายได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับ เพราะว่าอธิบายอย่างนี้มันน่าจะงงๆนะ ถ้าอธิบายแบบไม่เห็นภาพด้วยนะถ้างั้นก็รอเวล3ก่อนแล้วกันนะ สู้ไหวบ่นี่ <laughs> สู้ได้ไหมวะ ผมว่าผมน่าจะโดนกดเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตีระยะไกลก่อนนะ แล้วก็ฉก <laughs> ฉก เฮ้ยขอฉกหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ skill ไกลกว่านะ เฮ้ยทำอะไรเฮ้ยเล่นไม่เป็นเหรอเราอะ <laughs> เล่นเป็นบ่ เล่นเป็นไหมเล่นเป็นไหม skill ไม่โดนด้วย ไม่เป็นไรเราไม่ใช้ mana ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยเฮ้ยเราเลนล่าง double kill ฮะช็อตนี้โอ้โหดุเดือดดุเดือดดุเดือด เลือดพล่าน โอเคมี3 skill แล้วนะครับนะ skill 1นะฮะจะ เปลี่ยนนะครับ ทุกครั้งที่ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเป็น skill ระยะประชิดหรือระยะไกลนะถ้าระยะไกลก็เป็นอย่างนี้นะครับนะ skill 2เป็นฟาดแส้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนการโจมตีเป็นโจมตีระยะไกลนะฮะ โอเคแล้วก็ skill 3ก็เป็นพุ่งสไลด์นะฮะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นตีระยะประชิดชิดชิดเดี๋ยวโอ้โหครึ่งหลอดเลยเหรอโอ้โหแหลกทีครึ่งหลอดเลยอะไรวะเนี่ยมันสไลด์แล้วเปลี่ยนเป็นตีระยะประชิดฮะนะฮะแล้วก็ skill หนึ่งก็จะเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนเป็น ทิมรัวทิมแรงขึ้นเนี่ยมันทิมทิมทิมเงี้ย ตามนี้ตามนี้นะฮะอาจจะมีงงอยู่ <laughs> โอ้ยเดี๋ยว เย็นเย็นแล้ว <laughs> เย็น อุ้ยเดี๋ยวทำไมเขาตีแรงจังโอเคนี่ครับพอหลอดเหลืองมันหมดใช่ไหมมันจะเปลี่ยนกลายเป็นหลอดแดงฮะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเมื่อกี้มันจะเป็นสายตีโดยสมบูรณ์นะฮะ แต่ข้อเสียก็คือจะใช้ skill ไม่ได้นะครับแต่ก็จะกลายเป็นสายตีนั่นแหละนะฮะเกมนี้ผมอาจจะเล่นเอาบันเทิงเฉยๆนะใครเข้ามาดู <laughs> แบบจริงจังก็ขออภัยนะคือผมไม่ได้เล่นเก่งนะแล้วตัวนี้ก็ไม่ได้เล่น เยอะอย่างที่เห็นนะฮะเมื่อกี้เลนผมหายอ่ะอุ้ยเลนล่างมันจะเสียเปรียบ เฮ้ยอะไรของคุณครับเนี่ยอะไรของคุณครับอะไรของคุณครับฉกนะฉกนะฉก ขอทิมได้ไหมไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ เอ้ยอุ้ยมันไม่โดนมันไม่โดนเฮ้ย ulti แล้วด้วย ulti แล้วด้วย ulti แล้วด้วย เฮ้ยเดี๋ยว ulti แล้วเขา ulti แล้วเขา ulti ว่าวไปแล้ว เฮ้ยทำอะไรทำอะไร ทำอะไรฉกฉกนะฉกนะ สวบสวบ ตีออกของดูดเลือดเอ้ยสู้ไม่ได้นะนะสู้ไม่ได้นะนะ <laughs> สู้ไม่ได้นะนะเฮ้ยทำไมเล่นไปนะฮะ ขอสักหนึ่งต่อไป เอ้ยเฮ้ยป่าเขาอยู่ล่างป่าเขาอยู่ล่าง สบายเลย เอ้ยทำอะไรทำอะไรไม่ได้ไม่ได้เฮ้ย ulti อีกแล้ว อะไรครับเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมันฉกเรารอบนี้โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว วาร์ปกลับเลยช็อตนี้สู้มาได้เฮ้ยทีมเราได้อยู่ทีมเราได้อยู่ถือว่าสูสีอยู่ฮะตอนนี้เฮ้ยมันไปกลางแล้วไปกลางทำไมอ่ะเดี๋ยวเขากำลังขึ้นมาบนนะขอสักตอไปโอ้ยเดี๋ยวป้อมตีเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ไม่โดนไม่โดนอีกแล้ว <laughs> skill หนึ่งมันเล็งค่อนข้างยากนะเฮ้ย ulti แล้ว ulti แล้ว ulti เขา ulti บ่อยจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวกำลังไปกำลังไปโอเคโอเค ยังไงยังไง <coughs> โอ้ยมัน ulti ใส่ผมมัน ulti ใส่โอ้ชิดชิดรู้สึกจะเลอยังไงดี <coughs> โอเคไอละ <coughs> โอ้ยมั่วมากโอ้คือเมื่อกี้กะจะพากสักหน่อยแต่เสียงมัน <laughs> ดูเสียงเมื่อกี้มันจะเลอมันไม่ใช่จะเลอคือมันจะไออ่ะ คือมันมี <coughs> เนี่ยมันมีอะไรติดอยู่ตรงคอไปเลย แล้วก่อนกลับมาสู่สถานการณ์เดิมแป๊บเฮ้ยสู้ได้เราสู้ได้อยู่นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวยังไง ยังไงสิมันฮื้อมันฮื้อมันฮื้อ มันฮื้อมันฮื้อใช่ไหมเพื่อน เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้ยจะตายอ้อตายเหมือนกันตายตายอยู่แหละโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วช็อตนี้ขอทิมสักมันไม่ได้มันไม่ได้ไม่เป็นไรโอ้โหคิดว่าจะตายแล้วเหมือนกันเมื่อกี้โอเค รอดรอดรอดพ้นปลอดภัย เพื่อนเราก็ไม่ตายด้วยนะฮะ เฮ้ยจะทำอะไรจะทำอะไร จะทำอะไรครับโอ้ยมันขลังมันขลังผมเกินไปแล้วน้องปลาทอง ยังไงยังไงยังไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมัน ไม่ถึง โอ้ ฉก ฉก ฉกโอ้ยมันสตันเหมือนกัน สวบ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 เฮ้ยเฮ้ยเขาจะไปไหนเขาจะไปไหนเขาจะเอาอะไรกันบอกด้วยบอกด้วยตามไม่ทัน เนี่ยไอ้ buff มีออร่าอย่างเมื่อกี้คือมันก็ดีนะแต่คือบางทีมันก็ คือยังไงอะคือบางทีมันก็ไม่ดีอะ <laughs> คือถ้าดวล1-1อยู่แล้วไล่ทุบอย่างเงี้ยโอเคได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่ากำลังหนีหรือช่วงชุลมุนอะไรเงี้ยเราต้องการใช้ skill ใช้ไม่ได้เงี้ยคือเลยฮะตัวนี้ไปไม่ถูกเหมือนกันตัวนี้ เฮ้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเฮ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 ้ยรอดปะเนี่ย เอาแล้วตายหมดเลยหำ <laughs> ชิบหายละตายหมดเลย ผมจะเอาไอ้ตัวระเบิดก่อนนะฮะ ได้ปะวะ เลี้ยวหลบ แล้วก็ ulti แม่งปับ เฮ้ยตัวนี้ตัวนั้น สวย สวย สวบแล้วก็ สวบแล้วก็สวบมาอีกทีจังหวะนั้นโอเค อ๋อไม่น่ารอดขิดแน่ๆจังหวะนี้ทุบอ่ะทุบไหนๆก็จะตายแล้ว <laughs> ตัวแมงมุมนี่ผมไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้เนี่ยผมไม่รู้ skill ตัวแมงมุมตัวเนี้ยฮะไม่ค่อยได้เจอแล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นใครเล่นเท่าไหร่ เว้ยมันก็เก่งนะเนี่ย เป็นประมาณลอเรียวเปล่าวะแบบอยู่ในวงกลาง ulti แล้วก็สไลด์อยู่ในวงนี้ปะ นี่ไม่แน่ใจฮะออกอะไรมากันดีผมว่า damage น่าจะพอแล้วอะผมว่าออกแท้งดีกว่าไม่รู้ work หรือเปล่านะฮะแต่ว่าต้องลองเพราะว่าผมเป็นตัวเข้าไงผมต้องเข้าแน่ๆแหละนะฮะ เฮ้ยมามามาน้องปลาทองน้องปลาทองยังไงยังไงสิ เฮ้ย ยังไง ยังไงวัดไหม ไม่วัดดีกว่าวัดแหละ เอาตุก ตุกสิ้นมั้งเนี่ย <laughs> นั่นกูว่าเลย <laughs> โอ้ยมันตุกแบบโอ้โห แต่เขาแยกกันบ่อยอยู่นะเท่าที่สังเกต เขาไม่ค่อยได้ออกันเท่าไหร่ ต้องลองต้องลองต้องลองดูรู้ว่าเซียนแต่คงต้องขอลอง เฮ้ยเดี๋ยวนะ skill ไม่ไปแก เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่พอสู้ได้อยู่ เนี่ยมันไม่มีสไลด์อะ ยังไง ulti ไหมเออสวยเพื่อน เพื่อนไหนวะ <laughs> เราลุยคนเดียวนี่หว่า ตาหน้าผมเล่นน้องระเบิดดีกว่าวะอยากเล่นอยากเล่นแต่ผมเคยเล่นแล้วเขาไม่มี damage เลยอะ <laughs> คือสรุปแล้วคือเล่นไม่เป็นสินะ ไม่เป็นไรฮะฝั่งเรามี carry อยู่แต่ฝั่งเขาไม่มี เราน่าจะมีตัวโอ้โหตายเลยวะโคตรแรง เฮ้ยแล้วเดี๋ยว carry เดี๋ยวก่อนใจเย็นเพื่อน อุ้ย อุ้ยอย่างนั้นเลย ต้องโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วเนี่ยแล้วจังหวะเนี่ยรถสไลด์คือแบบเมื่อกี้ผมก็เลื่อนสไลด์ตั้งนานโอ้โหมันไม่มีสไลด์นี่หว่า cooldown ไม่ใช่ cooldown มันเปลี่ยนฟอร์มอ่ะ มันเปลี่ยนเป็นร่างโทสะอะไรเงี้ยมันจะใช้ skill ไม่ได้ โอเคเราเนียนป้อมดีอยู่ฮะฝั่งเราแต่ฝั่งนู้นก็เล่นเป็นเหมือนกันนะตัวเวทฝั่งเขาอ่ะเขายืนกันดีอยู่ โอ้ยหลอดเหลืองหายแล้วอ่ะ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว สู้ได้เหรอวะ ไงเอ้ยตุกตุกอีกแล้วโอ้โห ตุก โอ๊ยมันเข้ามาพอดี ไม่ได้ว่ะสู้ไม่ได้สู้1-1ไม่ได้ แต่ฆ่าได้อยู่ไหมฆ่าได้อยู่ เนี่ยเรียนล่างก็กันได้เห็นว่าฆ่าได้ด้วยเฮ้ยไม่ได้ บ้านะมาลัดช็อตเก็บงานสวยตัวนี้ก็สู้ไม่ได้หรอกขี้กลัวขี้กลัวตัวเนี้ย <laughs> โดจิตัวนี้ขี้กลัวสู้ใครไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้แล้วผมต้องไปฟาร์มก่อนละเอาของก่อนเพราะว่าผมเป็นตัวเข้าไงแล้วของผมช้าเป็นตัวเข้าที่ของช้านี่คือมันยืนไม่ได้มันยืนไม่ได้ ปักเรียบร้อยตามด้วยเพื่อนตามด้วยเพื่อนตามด้วยเพื่อนถ้าตามจะขอบคุณมาก สวยโอ้โหสวยมากสวยมาก อุ้ย โอ้โหนึกว่าจะไม่ตามกันซะแล้วนึกว่าจะไม่รักกันซะแล้ว <laughs> นึกว่าจะไม่รักกันซะแล้วโอเคเพื่อนกำลังไปกำลังไปแป๊บนึงมาเดี๋ยวเราแทงให้เพื่อน อุ้ยไม่เข้าเลย <laughs> ตัว damage ไม่มี <laughs> ป่าเขาก็ damage ได้นะแต่คือแบบ มันไม่นัวพออ่ะอุ้ยตายห้าเลยฮะกำลังไปนะเพื่อนเฮ้ยเขาเอาเอ็นกันได้เลยนะ อุ้ยชนะแล้ววะ <laughs> ชนะแล้วเนี่ย นี่โอ้โหชนะแล้วเย่ <laughs> สบายจังทีมแบกไม่ต้องทำอะไรเลยเรา <laughs> เหนื่อยอ่ะตอนนี้ทำไมเหนื่อยจังโอเคนะเราไปดูประวัติของ อาชูร่ากันดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเราไปดูก่อนว่า เขาจะมีเอฟเฟกต์ท่าทางอะไรกันบ้างนะไม่รู้ว่าตัวนี้ออกมานานหรือยังอ่ะคือตอนมากลับมาเล่นอ้าวมีแค่นี้เองเหรอ <laughs> มีแค่นี้เองมีแค่ร่าง skin ย้อมสีกับ skin ร่างอีโวมีแค่นี้เองฮะ3 skin นะ ออกมานานอย่างวะเนี่ย <laughs> ทำไมมีแค่นี้เองวะแล้วก็ ดูซิว่าท่าทางเขากดอะไรได้บ้างจิ้มดูดิจิ้มหัว จิ้ม ไอ้ที่มันเป็นปลาไหลเป็นหางเขาเนี่ย <laughs> คืออะไรวะแต่มันก็เท่นะดีไซน์มันออกมาเท่มากเลยมันกูเลยฮะ จิ้มตรงไหนดีกว่า อ้าวจิ้มตรงไหนดีกว่าท่าเดียวเหรอ อกพุง นี่ มีแค่2หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ปลดล็อกไอ้ท่าพิเศษเขาอะน่าจะมีแค่นี้โอเคแล้วมาเราดูว่าถ้าเกิดว่าได้ MVP แล้วเขาจะโชว์ท่าทางยังไงนะครับมาดูกัน เป็นภาษาจีนวะคืออะไรเนี่ย ภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นวะไม่แน่ใจมาดูประวัติกันบ้างมาอ่านประวัติเขาบ้างโหจะยาวไหมเนี่ยตัวเนี้ยเหมือนจะยาวยังไงก็ไม่รู้ อะไรวะเนี่ย <laughs> <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โห แล้วยาวด้วย โอ้โห ประวัติยาวด้วยฮะ แต่ก็น่าจะไม่เท่ากับโอทาเคมารุนะฮะ โอทาเคมารุนี่ยาวจริง เป็นภาษาอย่างนี้แล้วทำไงอ่ะ อ่านยังไงครับเนี่ย <laughs> อ่านยังไงอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมไปหาลองไปหาประวัติดูก่อนแล้วกันนะครับว่า ประวัติเขาจะเป็นยังไงนะครับนะ ตัวนี้มันออกมานานแล้วไม่ใช่หรอทำไมเขามันยังไม่แก้วะ อย่างตัวล่าสุดอย่างไอคินาระเพิ่งออกมาทีหลังมันก็เป็นภาษาไทยให้แล้วนะ เนี่ยคินาระก็เป็นภาษาไทยให้แล้วอ่ะ เออมันบั๊กหรือเปล่าวะนี่ผมไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวลองไปหาอีกทีหนึ่งนะว่ามีหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเดี๋ยวจะอ่านนอกรอบมาให้ฟังนะครับ โอเค หลังจากนี้จะเป็นการอัดนอกรอบนะครับนะ พอดีว่าผมไปหาประวัติของอาชูร่ามาแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นเกี่ยวกับ ตำนานเทพอาชูร่าของญี่ปุ่นเขาอะไรพวกนี้ฮะ ผมก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชูร่าในเกมองเมียวจินะครับนะ มันคนละอย่างกันนะเนาะ ก็เลยลองมาแปลแล้วก็ลองมาเรียบเรียงดูนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอ่านประวัติให้ฟัง ถ้าถูกผิดตรงไหนก็ขออภัยนะ มันเป็นข้อมูลประวัติที่ผมแปลแล้วเรียบเรียงใหม่ออกมาอีกทีนึงนะครับนะ สามารถเพิ่มเติมได้นะครับนะ โอเค มาเริ่มอ่านกันเลยดีกว่านะครับ ขุมนรกที่อยู่เบื้องล่างของสวรรค์ซึ่งเปรียบเสมือนกรงของมนุษย์ที่จะขึ้นไปสู่สวรรค์ แต่ในมือของข้ากลับกลายเป็นนรกที่ทั้งสวรรค์และนรกกลัว แสงไฟอันแรงกล้าได้ส่องไปที่ก้นบึ้งของจิตใจที่กักขังข้าไว้ เหมือนกับระเบิดที่อยู่ในร่างกายกับวิญญาณที่รอคอยการปะทุขึ้นมา ในที่สุดข้าก็เป็นอิสระ ข้ายืนอยู่บนที่สูง มองดูเทพอสูรนับร้อยที่แช่อยู่ในกองเลือด และได้มีอสูรที่อยู่ในกองเลือดลุกขึ้นมา และเปิดปากของพวกมันถามข้าว่า อาชูรา เจ้าทำลายร่างกายตัวเองและจิตวิญญาณของตนเองเพียงเพื่อได้รับอิสรภาพอย่างนั้นเหรอ และตอนนี้เจ้าก็ได้ลืมไปแล้วว่าที่นี่มีไว้เพื่อสิ่งใดกัน ฮ่าฮ่า จะว่าไปแล้วข้าได้ยินมาว่าไทชะคุเทนน่ะเป็นคนวิกลจริต แต่แกก็สมควรที่จะเป็นเพื่อนเก่าของมันจริงๆนั่นแหละ และแกก็เป็นพวกที่แย่กว่ามันเสียด้วย ขุมนรกนี้เนี่ยเต็มไปด้วยปีศาจและอสูรมากมาย แกสละอำนาจที่มีเพื่อแลกกับอิสรภาพของแกอย่างนั้นเหรอ แกจะไม่มีทางได้อิสรภาพ แกจะไม่มีอำนาจอีกต่อไป พวกข้าจะฉีกแกเป็นชิ้นๆ ฮะ ก็มาสิ ข้ายืนนิ่งพร้อมกับพวกอสูรที่ล้อมรอบ และไอโลหิตในอากาศ พร้อมกับหัวเราะออกมา อย่าได้เอ่ยชื่อ ถึงผู้ชายคนนั้นให้ข้าได้ยินอีก ข้าดีดนิ้วพร้อมกับพวกอสูรที่เริ่มถอยออกจากตัวข้า และทันใดนั้น ก่อนที่พวกอสูรหลายร้อยตนจะรู้สึกตัว พวกมันก็ถูกผ่าครึ่งเป็นสองส่วน เลือดเนื้อทะลักออกมาราวกับฝนที่ตกอย่างหนัก ข้าได้กระโดดจากที่สูง และเหยียบย่ำซากศพในทุกหนทุกแห่งที่เดินผ่าน และก้าวทีละก้าวในทะเลสีเลือด ข้าได้เจอกับเทพปีศาจในนรก เมื่อข้าเข้าไปหามัน มันก็พยายามที่จะหนีข้า แต่มันก็รู้ตัวดีว่ามันไม่สามารถหนีข้าพ้น และในวินาทีสุดท้ายก่อนที่มันจะตาย มันก็ได้คร่ำครวญออกมา แต่น่าเสียดายที่มันไม่สามารถส่งเสียงได้อีกต่อไปแล้ว เศษร่างและวิญญาณสีแดงสดถูกข้าดูดซับและรวมเข้ากับข้าผู้ที่แข็งแกร่งจะอยู่รอดและคนที่อ่อนแอจะตกนรกหากปราศจากอำนาจอิสรภาพก็เป็นเพียงประกายไฟเล็กๆไม่ต้องพูดถึงความรักและความเกลียดชังข้าก็อยากจะเป็นคนธรรมดาเหมือนกันเพื่อตามหาความสุขที่ว่างเปล่าของข้าเองในความมืดน่ะในตาสีแดงเพลิงของเทพอสูรจ้องมองมาที่ข้าในความเงียบและความหวาดกลัวบางส่วนได้กลืนกินร่างกายและวิญญาณของข้าและสัญลักษณ์สีแดงปรากฏบนตัวของพวกมันบ่งบอกถึงสาเหตุและผลกรรมชั่วที่เกิดจากความโลภของพวกมันเองในตอนนี้น่ะข้าได้ขึ้นเป็นเทพเจ้าของพวกปีศาจข้าคืออาชูร่าข้าจะสังหารเทพปีศาจ100 ตัวเพื่อฟื้นฟูพลังของข้าและกลับขึ้นไปบดขยี้ความสว่างของสวรรค์ให้สิ้นซากระวังให้ดีไฟในขุมนรกนี้น่ะจะเผาผลาญสวรรค์จอมปลอมของแกให้เป็นเถ้าถ่านในขุมนรกแห่งนี้น่ะได้มีความลับถูกซ่อนไว้อยู่เรื่องของคุณธรรม10 ประการของกรรมที่ถูกสร้างขึ้นโดยไทชะคุเทนพวกมันทำหน้าที่เป็นระบบแยกความดีและความชั่วตามการกระทำของพวกมนุษย์ใครก็ตามที่ถูกตัดสินว่าต่ำต้อยจะถูกตัดสินลงโทษและถูกเนรเทศไปยังขุมนรกคนบาปไม่สามารถอยู่รอดหรือตายได้พวกเขาทำได้เพียงกลืนกินกันเองสุดท้ายพวกเขาทั้งหมดจะกลายเป็นปีศาจและต่อสู้กันตลอดกาลในนรกที่ไม่มีชีวิตและไม่มีความตายแห่งนี้มีคนบาปไม่รู้จบบนสวรรค์และนักโทษในคุกแห่งขุมนรกก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเมื่อข้าฆ่าเทพปีศาจตัวที่ 99 ขูดเศษชิ้นส่วนจากหัวใจของมันออกมาชิ้นส่วนทั้งหมดก็กลายเป็นจุดสว่างพุ่งเข้าหากันและในที่สุดมันก็กลายเป็นหนวดทั้ง6เส้นของข้าข้าสามารถควบคุมมันได้ราวกับแขนขาข้าสัมผัสได้ถึงตรงกลางร่างและจิตวิญญาณที่เกิดใหม่ซึ่งมีช่องว่างเหมือนกับรูตรงกลางหน้าอกของข้า หัวใจและจิตวิญญาณชิ้นสุดท้ายแม้ข้าจะสำรวจขุมนรกและค้นหาในมุมมืดที่สุดของขุมนรกทั้งหมดแล้วก็ตามข้าก็ไม่เคยเจอชิ้นส่วนที่ขาดหายไปเลยถ้าข้าไม่มีมันข้าก็ไม่สามารถกลับไปยังสวรรค์ได้ แต่แล้วยังไงล่ะข้าได้เรียกวิญญาณที่เกิดขึ้นมาใหม่ทุบลงไปที่พื้นขุมนรกทั้งหมดเกิดแผ่นดินไหวพื้นที่แตกร้าวและอสูรทั้งหมดที่ต่อสู้กันก็หยุดการต่อสู้และล้มลงกับพื้นข้าชี้ไปที่โซ่บนกำแพงหินที่นำไปสู่ทางออกจากนรกและข้าได้พูดขึ้นมาว่าสัตว์ร้ายที่รู้แค่ความโลภจงเงยหน้าขึ้นเถิดคู่ต่อสู้ที่แท้จริงของพวกแกไม่ได้อยู่ตรงหน้าแต่อยู่เหนือหัวของพวกแกไปอีกข้าคืออาชูร่าจะยกกองกำลังโจมตี10สวรรค์และตอนนี้ข้าจะเพิ่มกองกำลังของข้าเพื่อโจมตีจักรพรรดิไทชะคุเทนผู้ใดไม่ต้องการติดตามข้าพวกเจ้าก็จงฆ่าฟันกันต่อไปในขุมนรกแห่งนี้แต่ผู้ใดที่ต้องการติดตามข้าและยอมจำนนต่อข้าจงตะโกนชื่อของข้าออกมาจากนั้นตามข้าขึ้นไปบนสวรรค์เผชิญหน้ากับศัตรูที่แท้จริงและฆ่าพวกมันให้สิ้นซากข้าหันหลังและก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับตะโกนออกมาว่าพวกอสูรทันทีที่เสียงนี้เปล่งออกมาสัตว์ประหลาดในขุมนรกก็ตามข้ามาและร้องครวญครางพร้อมเทพอสูรนับไม่ถ้วนราวกับซากคนตายที่ขึ้นมาจากขุมนรกไฟได้ลุกโชนขึ้นมาที่หน้าอกของข้าและแมกมาเดือดพล่านกำลังจะปะทุออกมาจากร่างกายของข้าในที่สุดหนวดที่แข็งแกร่งที่สุดของข้าก็ออกมาและร่างกายกับวิญญาณที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีกข้าได้ทำลายขุมนรกและพุ่งไปที่ปากเหวทุบคุกในขุมนรกทั้งหมดเทพอสูรนับพันพุ่งออกมาจากขุมนรกพวกมันฝ่าไฟทำลายแสงและกลืนกินสวรรค์บางทีข้าอาจจะเป็นแบบนี้มาโดยตลอดตั้งแต่เกิดมาข้าคือบุตรแห่งความมืดบาปที่โหดร้ายที่สุดในโลกไฟแห่งกรรมลิขิตให้เผาผลาญทุกสิ่งเปลวเพลิงของข้าจะลามไปถึงสวรรค์จนกว่าทุกสิ่งที่ข้าไปจะถูกทำลายจนโลกนี้ไม่มีใครกลัวปีศาจหรือความมืดและไม่มีใครกลัวที่จะเอ่ยชื่อถึงขุมนรกยกเว้นแต่ชื่อของข้าอาชูร่า ก็เท่าที่เรียบ <laughs> ก็เท่าที่เรียบเรียงมาได้ก็ประมาณเนี้ย ไม่รู้มันถูกผิดหรือเปล่านะ แต่ก็ยังออกมางงๆอยู่นะ ก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นคำแปลภาษาจากเขาเรียกไง Google Translate นะ มันก็จะมีแปลแบบเพี้ยนๆบ้าง ผมก็พอจะจับใจความออกมาได้ประมาณนี้ฮะ ผิดถูกยังไงขออภัยนะ เพิ่มเติมได้นะครับนะ โอเค ก็จบไปก่อนแล้วกันนะครับ เกม onmyoji arena นะครับ ในวันนี้ในคลิปนี้นะครับนะสำหรับตัวละคร อาชูร่านะครับ <laughs> นึกนานจัง โอเค ถ้าเกิดว่าใครชอบนะก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบมากๆก็กดติดตามนะครับ ถ้าอยากจะแบ่งปันก็กดแชร์นะครับ มีอะไรอยากสอบถามหรือว่าอยากจะติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับ หรือว่าอยากจะ request เกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเช่นกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ เพจมีชื่อโอโยนะครับ พิมพ์ไปตามชื่อช่องก็ได้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ไปว่าแฟนเพจโอยวายก็ได้ครับ ขึ้นเหมือนกันนะครับ ในนั้นก็อาจจะแชร์เกี่ยวกับคลิปเกมนะครับที่ลงใน YouTube นะครับ แล้วก็ ลงเกี่ยวกับการ์ตูนนะครับ เป็นการ์ตูนสั้นเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของตัวละครสมมตินะที่ผมสร้างขึ้นมานะ เป็นมาสคอตของช่องนั่นเองนะครับ ใครที่สนใจก็ฝากไปติดตามด้วยละกันครับ <laughs> ไม่ค่อยได้พูดปิดคลิปบ่อยแม่ง <laughs> ลิ้นพัน โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน ฝันดีทุกคน